ไม่มันกับเขาเลยอ่ะ
นะครับ รีวิวนะครับอย่า <laughs> ไป
เอาแล้วบอลตีแค่นี้เหรอ เสียด้วย นั่งข้างหน้ายาวเลย
เดี๋ยวผมผมจะเล่น
หมดเลยแล้วขายเขาไปหมดแล้วด้วยเล่นอะไรอีก
ที่ชื่ออืมโดนแล้ว อืมอืมอืม <laughs> ครับ พี่อาศัยขึ้นนะ เอ้าหลุดบ่ ว้าว ไปต่อครับผม <laughs> กองงูก็แดก ฮิชื่อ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  วู้วู้วู้ กงงก็แดก พี่ไอ้นี่เลย โอ้ <laughs> หลุดไปแล้วครับทุกคน <laughs> อย่าเด็ดอย่าเด็ด ฮิตชื่อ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 โอ้หลุด <laughs> จิกเบาๆจิกเบาๆ เออ จมพื้นเลยค่อยๆจิกตึกตึกตึกอย่างเงี้ย มันเป็นเหยื่อเบาฮะ ใช่ ฮิตชื่อฮิตชื่ออืม <laughs>
안 문다니까. 나무 갖고 라니까.
없어요.
와 빌리.
이거 맞지 마요. 음.
โอ้โหเฮงว่ะตัวเนี้ยติดตองเนี่ย อืม หิมมานี่เหรอหิมเซ หิมเซ
오십시오.
네, 배 아니요? 어.
잠깐만.
โอ้โหโก้โก้
방어 방
โอ้
방어
ไม่เล็กนะครับ ไม่เล็กนะเนี่ย ขอบคุณสำหรับเหยื่อเด็ดระเบิดนะครับผมวันนี้ ฮะ หน้าเลย จิกก้อยๆไอ้ วิธีจิกนะครับ อะไรนะ โอ้ โอ้ ไล่ตบไม่โดนอ่ะ แล้วก็มาดูเออ อีชื่ออีชื่อ <laughs> ระเบิดเด็ดว่ะ เหยื่อเด็ด
알방 알부시 뭔데 뭐. 저로 해. 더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 .
잠깐만요.
부시리 부시리.
아, 샤카샷 먹어요.
어?
미키 샤카샷 먹어요. เฮ้ย ไปดิครับ <laughs> นุ่นโอ้ยปวด เอาเหยื่อเล็กก็หวานเจี๊ยบเลย จิกหมดวะไอ้ ติ๊กติ๊กติ๊กกัดเลย ยังกับจิกเออปลาไทยได้เหรอ แล้วก็มันยออะไรเนี่ย ฮิเชื่อ แล้วก็มา ใครก็เอาขึ้นก่อนโอ้ เอกี้เอกี้
이게 뭐야 이거?
ฮันบอลทวนเดี๋ยว แล้วก็มา โอ้ ใส่ฟู่อ่ะ ได้การว่ะอย่าเด็ด มาแข่งกันปลาเล็กหมดไหม ได้ปลาเล็กไหม ยัง ชื่อ โอ้ เดี๋ยวก่อนอยู่นี่นะเดี๋ยวก่อน มีมีมี
ใหญ่เล่นปลาเล็ก
มีอยู่ไหม ฮิตชื่อฮิตชื่อนะครับพันเดียว
ตัวหนึ่งเหรอ
เออ
พลิกเอาเหรอ นี่แหละเหลือสองตัวเนี่ย
นี่นี่ไอ้นี่
เก็บไว้แค่ตัวนึง
ไตหนีแล้วแม่งไตหนีไตแล้วไปเลย
เปิดเบรกเปิดเบรก
แล้วก็มา ตอนนี้ก็ข้อข้อข้อ
ลุงกวนตียิ่งหายเลย
ข้อข้อ แล้วก็มา เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำมันนี่ โอ้ของเล่นระเบิดแจ๋วอ่ะ เออกิน
นี่เหรอ นี่เหรอ